บ่มีอาชีพไหน ตี้ต่ำ บ่มีอาชีพไหนตี้น่าอับอาย แล้วก็บ่มีอาชีพไหนตี้สูงส่ง คนเฮานั้นเกิดมาต่างชั้นต่างวรรณะก็จริงนะครับ แต่ว่าคนเฮานั้น มีจุดเกิด ตี้คล้ายกั๋น คือเกิด มีจุดตี้จะต้องเติบโต มีจุดตี้จะต้องแก่ลงไป แล้วมีจุดตี้ จะต้องดับสูญ แต่คนเฮาก็ยัง โลภ ยัง ยังหา ทั้งๆที่ฮู้ว่า เฮาอยู่แต่ก่อนแน่บ่เมินหรอกนะ บ่ถึงร้อยปีด้วยซ้ำแต่บางคนบอกว่าการที่เฮาบ่มีเงินบ่มีทอง เฮาอยู่สังคมลำบาก การที่เฮาบ่มีรถ การที่เฮาบ่มี อ่าสิ่งเครื่องใช้ที่อำนวยความสะดวก อยู่บ่ได้นะ การที่เฮา จะอยู่กับอาชีพ ที่เป็นเกษตรกรนั้นนะ บางคนก็ว่ามันอยู่ยากลำบาก ถึงแม้ว่าเราจะมีอาชีพเกษตรกรนะครับผมแต่เราก็มีความสุขได้สังเกต พืชผลที่มันเจริญเติบโต ถึงแม้ว่าเราจะก้าวเดินไปทีละก้าวอย่างช้าๆ เราบ่มีเครื่องบ่มีอย่างที่ อำนวยความสะดวกนะครับ แต่ว่าการที่เราจะทำแล้วก็พัฒนา แล้วก็ ต่อยอดนะครับ แล้วก็ทดลองทำเนี่ยด้วยตัวของเราบอกว่าจะเป็นอย่างกระจ้างนะครับผมที่คุณทำแล้วก็ทดลองทำลงมือปฏิบัติ มันย่อมดีกว่าดีกว่าที่คุณไปถามเขา แล้วก็ฮู้ ฮู้แต่บ่ได้ลองทำ ว่ามันจริงหรือบ่จริงแต๊หรือบ่แต๊เปิ้นอู้แต๊อู้จริงจะได้นะ อันนี้สำหรับฮากของ อ่า กิมซุงนะออกแล้วนะครับ เริ่มแดงแล้ว แต่ว่าฮากอื่นๆผมก็ยังบ่หันนะครับผม พยายามดูพอบริเวณรอบๆก็ยังบ่มีฮากโผล่ออกมานะ แต่หันฮากตรงนี้นะครับผมนี่หน่อยหนึ่งนี่นะมันจะเรียงกันอยู่ดังในนี่เป็นแลบเลย มีฮากอยู่ บางคนนะ เปิ้นหันผมทำนี่นะ เปิ้นเปิ้นบอกว่านี่อย่างบ่ทำมาอย่างที่ มันย่อยๆอ่ะที่มันเป็นกอบเป็นกำที่ ดูที่มันจะมีเงินมีทองอ่ะ อืม เหมือนอย่างเช่น อ่า เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอ่าเปิ้นก็คืออีเนาะ เอาจริงๆนะครับผม ความชอบของแต่ละคนนั้นมันบ่เหมือนกัน นะ เอาจริงๆนะ อู้แต่ๆเลยผมเป็นคนเบื่อเมืองมาก เบื่อเมืองเบื่อความวุ่นวายเบื่อ เบื่อที่ต้องไปแข่งแย่งเบื่อที่ต้องไป อ่า ตีสองหน้า เบื่อที่สังคมที่จะต้อง ไปแข่งแย่งนะ อันนี้เอาจริงๆนะครับผม เมื่อเฮาเบื่อนะเกิดความเบื่อเฮาก็คือเฮาบ่ชอบนะเฮาบ่ชอบเฮาก็เลยต้องมาอยู่ในที่ที่ชอบนะครับผมในที่ที่ชอบ เพราะอย่างถ้าเฮาอยู่ในที่ที่ชอบหนึ่งสมองเฮาดีสองสุขภาพจิตเฮาดีเพราะเฮาชอบ มันบริสุทธิ์มันมันโปร่งมันโล่งมันสบายมันเบา มันไม่ต้องไปแบกอย่างไว้ <laughs> เข้าใจครับอันนี้คือความรู้สึกนะครับผม แต่ว่าเราจะต้องมีความมุ่งมั่นนะครับ ถ้าเวลาเราทำงานทำอย่างเนี่ยทุกอย่างมันจะต้องมีการทดลอง ทุกอย่างมันจะต้องมีการลองทำนะ คนเฮานั้นน่ะจะประสบความสำเร็จได้ มันไม่ใช่ง่าย ๆ ครับ มันไม่ใช่ทำวันนี้วันพุธแล้ววันพุธสำเร็จนะ มาดูอย่างต้นไม้เนี่ย อันนี้จะเป็นต้นผักกุ่มนะครับผม กว่าที่มันจะมาอยู่ในกระถางเนี่ย มันก็ผ่านผ่านมาหลายวันเหมือนกันนะครับผม ผ่านการที่ผมแยกออกมาจากต้นเก่า ผมเอามีดกรีดแล้วก็ดึงเปลือกออก เอาอย่างเอาขี้ดินไปโปะเพื่อมันเกิดราก พอมันเกิดรากผมก็ตัดแล้วเอามาใส่ย้ายมาใส่กระถางนี้ ก็ใช้เวลาปุณะประมาณเป็นเดือนนะ กว่ามันจะได้มาอยู่ในกระถางนี้ แล้วก็เติบโตแข็งแรงขึ้นมาป่งยอดออกมาแห่งใหม่ ต่อยอดออกมาแห่งใหม่ แข็งแรงขึ้นมา มียอดใหม่ ต้นที่แข็งแรงก่อน เขาก็จะเติบโตก่อน ยอดก็จะใหญ่ก่อน อ่า ต้นที่แข็งแรงจ้า ก็จะออกยอดขึ้นมาทีหลัง เริ่มป่งยอด เริ่มเต้งขึ้นมาหลังจากขยายหากขยายอย่างสมบูรณ์เสร็จเรียบร้อย อันนี้เป็นขั้นเป็นตอนที่มันจะใหญ่ตามหลักของธรรมชาติแล้วนะครับผม มันเติบโตไปเรื่อยๆ ถ้าเราตั้งใจเราทำไปเรื่อยๆทำทุกอย่างให้เป็นธรรมชาติทำตัวให้เป็นดังต้นไม้อ่าบางคนก็อาจจะนึกออก บางคนก็อาจจะงงนะทำตัวให้เป็นดังต้นไม้ทำตัวให้เป็นธรรมชาติจะได้ ก็คือต้นไม้เนี่ย ถึงแม้มันจะเติบโตช้าในแต่ละวันนะครับผม จะมีใบออกทีละใบต่อวันต่อยอด แต่ว่ามันไม่เคยอยู่นิ่งครับ มันเติบโตเรื่อยๆอ่าธรรมชาติเนี่ย มันเติบโตเรื่อยๆ มันทำงานของมันเรื่อยๆ มันบ่มีวันหยุดการเติบโตนะ มันวนไปเรื่อยๆ ธรรมชาติ มันบ่มีวันหยุดเลย ถ้ามันหยุดเติบโตปุ๊บ เอาวงเวียนนั้นนะมันก็จะหายไป ถ้ามันหยุดเติบโตมันก็ดั้งอยู่ที่เก่า การเติบโตหายไป การบริโภคการอะไรอย่างก็จะเกิดขึ้นทุกอย่างหยุดหมดนะ ถ้าธรรมชาติถูกหยุดหยุดการเจริญเติบโตลงไปปุ๊บ อย่างต้นไม้เนี่ย สมมติว่าเรามีอิทธิฤทธิ์สมมุตินะครับผมสมมุติเราจะบ่ฮื้อต้นไม้เนี่ยย่อยเลยทั่วโลกเนี่ยบ่มีการเปลี่ยนแปลงเลยคืออยู่คงสภาพเดิมเนี่ย อ่าอันนี้คือบัจจัยธรรมชาติละถ้าอยู่คงสภาพเดิมนะ อืมเนี่ย แล้วสมมติว่ามันอยู่คงสภาพเดิมแล้วมนุษย์ยังคงบริโภคอยู่นะครับ มันก็จะเดือดร้อนธรรมชาติ อ่าวัตถุดิบอะไรอย่างต่างๆที่เราปลูกที่เราอย่างมันมันย่อยบ่เติบโตมันก็ด่างอยู่ที่เก่าเนี่ย ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเนี่ยอันนั้นนะคือธรรมชาติธรรมชาติเนี่ยมันต้องทำไปเรื่อยๆผมถึงบอกว่า ถ้าเข้าใจธรรมชาติ ถ้าเข้าใจธรรมชาติแล้ว เราเราจะง่าย ง่ายต่อการทำการอย่างต่างๆครับฟังมาถึงจุดนี้บางคนก็อาจจะงงนะครับ ในสาระครีเอเตอร์ ที่ผมเอามาเปรียบเทียบ กับต้นไม้ กับการทำ อาอาชีพเกษตรกรหรือว่าอ้างอิงอาชีพต่างๆที่เอามาถามท่านผู้ชมเนี่ยว่า อาชีพไหนที่มันต่ำอาชีพไหนที่มันสูงส่ง อ่า แล้วบุคคลจะใดที่เป็นบุคคลที่สูงส่ง อันนี้คือการเอามาเปรียบเทียบ ในการทำงานของครีเอเตอร์เนี่ย นะ ธรรมชาตินี่อย่างต้องอู้ถึงธรรมชาติธรรมชาติมันบ่มีวันหยุด มันหมุนเวียนไปเรื่อยๆถ้าคุณมีความขยันหมั่นเพียรทำมันไปเรื่อยๆด้วยความมุ่งมั่นและก็อดทนเนี่ย มันจะต้องสำเร็จแน่นอน ด้วยความสม่ำเสมอนะครับ สำหรับ คลิปนี้ อาจจะเป็นสาระยาม ยามที่เรากำลังรอเนี่ยผลผลิตนะผลผลิตเนี่ย อาจจะอู้ง่ายๆก็คือว่างนะว่างแล้วก็บ่มีงานทำ อ่าบ่มีงานทำแต่ว่าเราก็ยังมาสังเกตต้นไม้ต้นตอกในสวนเรานะครับผมเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างพ่องพืชที่เราปลูกเราอย่างเนี้ยเราก็ยังสนใจมัน นะดังกับที่เราทำอาสายครีเอเตอร์อยู่เนี้ย สมมุติว่าท่านทำทำทำไป เจ้ามา อ่าแฮมวันหนึ่ง ท่านขี้ค้านมาทำเนี่ย แล้วก็ตกแฮมวันหนึ่งมาทำแฮมวันหนึ่งมาบ่ทำเนี่ย มันคือบ่ใช่ความสม่ำเสมอไง ขอให้มีความสม่ำเสมอขอให้มีความตั้งใจ แล้วก็ทำมันลงมือปฏิบัตินะครับ สำเร็จแน่นอนนะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่บางคนบางท่านนะเปิ้นอ่า เอ ไอ ดันนะ เอ ไอ ดันแล้วก็เปิ้นกับปั้นคลิปลงนะปั้นคลิปลงเรื่อยๆอ่าตอนนี้นะก็แสดงความดีใจตัวกับเพื่อนฝูงหรือว่าอ่าสายงานครีเอเตอร์เนี่ยที่เปิ้นประสบความสำเร็จนะครับก็แสดงความดีใจตัวในวินาทีนี้ตอนนี้ในคลิปวิดีโอนะครับผม ขอให้ท่านนั้น อ่าบ่ต้องเชื่อผมก็ได้ เอาไปคิด เอาไปไตร่ตรองนะเอาไปไตร่ตรองเอาไปพิจารณา จากความพิจารณาของตัวเก่าเหียก่อน แล้วก็เชื่อก็เอาไปปฏิบัตินะครับผมถ้ามันบ่ดีเราก็เก็บขว้างใส่ถังขยะหน้าบ้านไปเหีย อันไหนที่มันบ่ดีนะอันไหนที่มันดีโอ้เก็บมาพิจารณาไตร่ตรองพอแล้วก็เอาไปนำนำเอาไปใช้ครับใช้กับชีวิตประจำวันของเรา นะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะมันจะดีขึ้นนะครับช่วงนี้หลายคนก็อาจจะหันผมไปร้องเพลง นะไปร้องเพลงดีดกีตาร์ แต่ว่า ผมได้หันหลายๆช่องที่เพิ่นทำนะครับผม มันทำแล้วก็โฆษณาเข้า แล้วก็ เฮาเฮาเป็นคนร้องเองเสียงเฮาเองแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยดีดสีตีเป่าเนี่ยทุกคนจะได้หันว่ามันติดลิขสิทธิ์หรือไม่ นะถ้าใครติดตามนะบ่ใช่ว่าพอก้าเออร้องเพลงเพราะบ่เพราะอะไรอย่างบ่ใช่นะขอให้ศึกษาตัวครับในการ ตีวิดีโออย่างมันออกไปอ่ะอืม อย่างสมมติว่าคุณไปฟังครีเอเตอร์กูรูเปิ้นอู้มา บอกว่าห้ามร้องเพลงนะห้ามร้องเพลง ห้ามมีเพลงติดลิขสิทธิ์ ก็คือท่านจะได้รู้ไงว่าวิดีโอของผมเนี่ยถ้ามันติดลิขสิทธิ์อ่ะผมลบออกไปแล้ว นะ ก็แสดงว่าแบบนั้นน่ะทำได้ก็เป็นช่องทางหนึ่ง คือท่านน่ะ ได้อ่านำไปใช้สำหรับครีเอเตอร์ที่เปิ้นดีดกีตาร์เป็นร้องเพลงสายม่วนสายยัง ก็เป็นแนวทางได้ครับผมเป็นแนวทางได้อ่าเป็นแนวทางได้ ก็สามารถร้องได้ไง เพราะว่า เฮาบ่ได้เอาเสียงไข่มาทำครับ เฮาบ่ได้เอา ดนตรีเปิ้นมาใส่นะอันนี้ลิขสิทธิ์เนี่ยลิขสิทธิ์ของ Facebook นะครับ Facebook มันก็ จะแตกต่างกับลิขสิทธิ์ค่ายเพลงแห่งอย่างหนึ่งนะครับผมก็มันคนละอย่างก่อนนะก็ยังบ่ฮู้นะครับนี่ก็คือเป็นการศึกษาเอาแล้วก็ที่เฮาร้องเนี่ย เมื่อก่อนถ้าใครติดตามนะครับผม ที่ผมร้องเพลงออกไปนะอันนี้อู้ย้อนย้อนกลับไปเลยนะครับผมถ้าใครติดตามเมินๆเนี่ยจะหูจะเข้าใจดีอันนี้เป็นสาระครีเอเตอร์ที่เอามาอู้นะครับแล้วเอาต้นไม้มาเปรียบเทียบแล้วก็อู้เปรียบเทียบต่างๆนานา นะอ่าอย่างสมัยก่อนเนี่ยผมจะร้องเพลงเหมือนกันแต่ร้องเปิดคาราโอเกะ อ่า ผมถามว่าเพลงเนี่ยติดนะเพลงบัติดนะครับผมบ่มีติดลิขสิทธิ์เพลงที่ Facebook แจ้งมาแต่ติดลิขสิทธิ์เสียงดนตรี ที่เขาเปิดจากคาราโอเกะ นะอันนั้นติดลิขสิทธิ์ นะครับสำหรับดีดสีตีเป่าอ่ากีตาร์เฮาธรรมชาติของ ธรรมชาติธรรมชาติ มันพูดถึงว่ามันยังได้นะครับยังได้ผมลงลงไปแต่ว่ามันก็บ่เป็นอย่างนะครับบ่เป็นอย่างบ่เป็นอย่างนี่ก็คือหมายความว่า ลงไปแล้วมันปกติระบบบ่ได้แจ้งอะไรอย่างมา คือบ่ผิด บ่ติดลิขสิทธิ์แล้วก็บ่ผิดกฎชุมชน แล้วก็ยังคงมีโฆษณาเข้าเหมือนเดิม นะครับอันนี้เป็นช่องทางที่ ทุกท่านนะ สายครีเอเตอร์เนี่ยสามารถนำไปปฏิบัติได้นะอ่า อย่างเช่น อ่าเฮาไปถ่ายที่ห้องที่นี่บางคนก็กลัวติดลิขสิทธิ์ติดลิขสิทธิ์แต่ว่า มันเป็นอย่างนี้นะครับผม คือถ้าท่านไปถ่ายในสถานที่อย่างต่างๆ ที่เฮาไป คือเฮาจะต้อง หนึ่งเลยเฮาจะต้องรู้จักกับเจ้าของสถานที่เจ้าของสถานที่จะต้องอนุญาต หรือว่าเป็นญาติพี่น้องกันสนิทกันต่างใดต่างหนึ่งนะที่เฮาไปถ่ายแล้วอะแล้วเผยแพร่วิดีโอออกไปแล้วจะแบบมีใครที่อ่าเอ้ามาถ่ายที่กูอ่ามาถ่ายที่ผมลงอ่า สาธารณะทำไมอะไรประมาณนี้มันเป็นสิทธิ์ของเขานะครับนั่นคือสิทธิ์ของเขาที่พื้นที่ของเขานะ คือเขาจะต้องอนุญาตให้เขาถ่ายนะครับผม ต้องได้รับ อนุญาตจากเจ้าของสถานที่ อ่า นี่มันก็จะยิบย่อยออกไปนะบางคนก็บอกกล้าไปถ่ายที่อื่นไงกลัวอาติดลิขสิทธิ์อย่างอันอย่างอี้คือกลัวล้ำไปนะกลัวล้ำไปนะในณณที่นี้นะบางคนนี่กลัวล้ำไปกลัวจนปอ ดิ้นอะไรอย่างมาได้นะ จริงๆแล้วที่ควรจะกลัวก็คือลักลักลักเขาจำลักลักมานะครับผม แล้วก็ทุกอย่างนั้นน่ะ ที่เราจะไปนอกสถานที่นะมันจะมีช่อง นะถ้าเราอยากจะศึกษานะครับมันจะมีช่องช่องที่เปิ้ลทำไปเที่ยวไปอย่างต่างๆ เปิ้ลจะมีการสร้างรายได้อยู่นะช่องไหนที่คุณดูแล้วแล้วเปิ้ลทำแนวนั้นคุณสามารถเข้าไปศึกษานะศึกษาแล้วก็เอามาทำได้อันไหนที่มันติดลิขสิทธิ์มันก็จะมีวิธีเบอร์วิธีอย่างต่างๆอันนั้นก็จะยิบย่อยไปแหมนะครับสำหรับคนที่อ่ามาเก่งในการตัดต่อวิดีโออะไรอย่างก็ จะค่อนข้างยากหน่อยหนึ่งนะครับในการทำแบบนี้นะ ก็สำหรับคนที่ทำวิดีโอแบบบ้านๆนะครับก็ คือเฮาเฮาจะหลบเลี่ยงอะไรอย่างต่างๆเวลาตัดต่อนั้นนะ เฮาไม่ได้ศึกษาไงเฮาจะไปตัดต่อมันก็จะยากนะเรื่องของเรื่องที่คนที่ชอบวิดีโอบ้านๆก็คือมันบ่ต้องไปยุ่งยาก มันบ่ต้องไปตัดต่อวิดีโอให้เสียเวลายุ่งยากมาก แต่ก็ใช้ อ่ากำอู้กำจ๋าแทรกเนื้อหาสาระลงไปก็ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าใคร ศึกษาไว้มันก็ดีนะครับเพื่ออนาคตนะเพื่ออนาคตเพื่อการพัฒนาตัวเอง ที่จะ พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับท้ายนี้กับผมพี่ Nan Neng ก็มาอู้มาจ๋าสรุปบทความว่านะคือการทำงานครีเอเตอร์เนี่ยมันต้องศึกษาหลายๆอย่างมันต้องลงมือปฏิบัติลงมือทำนะลงมือทำลองดูอย่างทุกอย่างนะเมื่อถ้าท่านกลัวกลัวไปสมมติทุกอย่าง มันก็จะเกิดการบั่นทอนกำลังใจตัวเก่าขาดความมั่นใจในการที่คุณจะไป ทำนะครับผมอันนี้ก็ขอส่งแรงบันดาลใจให้กู้คู่ผู้คนนะครับสำหรับวันนี้งานการที่ในสวนก็บ่จะมีอย่างนักฝนก็บ่ตกวันนี้ก็แดดดีนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาพอคลิปนี้จนถึงวินาทีนี้นะครับผมขอให้ทุกท่านนั้นจงแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นขอให้มีอายุวันนะสุขภาละลาภาสกาอันจุ่มเนื้อเย็นใจใครที่มีสุขอยู่แล้วนะขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปใครที่มีทุกข์ขอให้ทุกข์นั้นจงมาลายหายไปหมดสิ้นเหลือแต่สุขนะครับขอให้เจริญทางโลกและทางธรรมผู้หัวตัวคนนะครับกับผมพี่ Nan Neng ต้องลาทุกคนไปก่อนไปป้ากันได้ในคลิปหน้านะครับผมกราบสวัสดีครับ